สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 G4 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูอดุลนะครับจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของแสงและการมองเห็นครับ นักเรียนครับ การที่มีแสงสว่างนะครับ มันก็ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ถูกต้องไหมครับ อย่างเช่นตอนกลางคืนเนี่ยตอนที่เรานอนเราปิดไฟนะครับ แล้วบังเอิญแล้วเราอยากจะเข้าห้องน้ำเนี่ยนะครับ การที่นักเรียนไม่เปิดไฟนักเรียนก็ไม่สามารถจะเดินไปห้องน้ำได้ หรือว่านักเรียนอาจจะเดินได้ แต่ว่านักเรียนอาจจะเดินชนโต๊ะชนสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในห้องได้เหมือนกันถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยแสงจึงมีความสำคัญนะครับ ที่จะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยแสงที่ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็มีหลายแบบเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ อันนี้คือแสงที่ได้จากเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แสงจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อย่างเช่นหิ่งห้อยนะครับ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถจะมีแสงสว่างนะครับ ในยามค่ำคืนนะครับ บางอย่างครับ เป็นแสงที่มนุษย์สามารถสร้างขึ้นเองได้ อย่างเช่นอะไรครับนักเรียน อะไรเอ่ยที่มนุษย์สามารถสร้างแสงสว่างขึ้นมาได้นั่นคือหลอดไฟถูกไหมครับดังนั้นหลอดไฟก็เป็นพลังงานแสงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ การจุดเทียนก็เป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ การก่อกองไฟก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เห็นไหมว่าแสงเนี่ยนะครับมีทั้งสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะครับ แล้วแสงเนี่ยนะครับ มันทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยได้อย่างไร เดี๋ยวมาดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบๆตัวเราได้อย่างไรนะครับ เหตุผลก็เพราะว่านะครับ แสงเนี่ยนะครับ เมื่อเดินทางมากระทบกับวัตถุนะครับ เมื่อกระทบกับวัตถุเสร็จแล้วเนี่ย มันจะสะท้อนเข้าสู่ตาของเราครับทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ดวงอาทิตย์ครับนักเรียนนะครับ ดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ห่างจากโลกนะครับ ประมาณ 150 ล้านกิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมากๆนะครับ นอกจากจะให้นะครับ แสงสว่างแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์ยังให้พลังงานความร้อนให้กับโลกของเราด้วยนะครับ ถามว่าโลกของเราถ้าเกิดไม่ได้รับพลังงานความร้อนจะเกิดอะไรขึ้น โลกของเราก็จะหนาวเย็นมากๆครับนักเรียน การที่มีดวงอาทิตย์นี่แหละที่ทำให้โลกของเราอบอุ่นขึ้นครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเหมือนปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันให้พลังงานความร้อนมาเยอะมากจนเกินไป อันที่จริงมันไม่ได้ให้มาเยอะมากนะครับนักเรียนแต่ว่าเป็นเพราะว่าโลกของเรานะครับ มีจำนวนต้นไม้น้อยลงนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะนะครับดูดซับพลังงานความร้อนต่างๆได้ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับเมื่อมีพลังงานแสงเข้ามาเนี่ยนะครับและโลกของเรายังอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับมีชั้นบรรยากาศแต่เดี๋ยวนี้เกิดนะครับภาวะโลกร้อนนั่นเอง ทำให้โลกของเราดูร้อนขึ้นกว่าปกตินะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากจะอยู่ห่างจากโลก150ล้านกิโลเมตรแล้วนะครับโลกใช้แสงนะครับใช้เวลาเดินทางมายังโลกเพียง8นาทีเท่านั้นเอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยแสง เวลา ดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับจากขอบฟ้าเนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณ8นาทีนะครับถึงเดินทางมายังโลกได้ เพราะว่าด้วยระยะที่ไกลถึง150ล้านกิโลเมตรนั่นเอง นะครับ แต่ก็นะครับพอมาคำนวณแล้วนะครับแสงเดินทางเร็วมากนะครับก็คือประมาณ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีเลยทีเดียว นะครับดังนั้นแสงเดินทางนะครับจำไว้ว่าใช้นะครับความเร็ว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ใช้เวลาเดินทางมายังโลกเพียงแค่8นาทีเท่านั้นนะครับและก็อยู่ห่างจากโลกก็คือ150ล้านกิโลเมตร นะครับนี่พูดถึงนะครับ พลังงานความร้อนหรือว่าพลังงานแสงที่ได้จากดวงอาทิตย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ภาพนี้ก็เหมือนกันครับ ภาพนี้แหล่งกำเนิดแสงคืออะไรเอ่ยนะครับนั่นก็คือหลอดไฟด้านบนครับเราเรียกมันว่าแหล่งกำเนิดแสงครับนักเรียน แหล่งกำเนิดแสงตรงนี้แหละทำให้เรามองเห็นสุนัขที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าแสงตรงนี้เนี่ยกระทบกับวัตถุก็คือกระทบกับสุนัขตรงนี้แล้วก็สะท้อนเข้าสู่เด็กนักเรียนผู้หญิงตรงนี้นะครับทำให้เด็กนักเรียนผู้หญิงนี้มองเห็นนะครับวัตถุนี้ก็ว่าเป็นสุนัขนั่นเอง นะครับอีกรอบนะครับนักเรียนนะครับแสงนะครับกระทบกับวัตถุครับแล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตาทำให้เรามองเห็นวัตถุต่างๆนั่นเอง นะครับ ลองดูครับแสงในภาพนะครับมีอยู่2ภาพก็คือด้านบนกับด้านล่างครับนักเรียน ด้านบนเนี่ยนะครับแหล่งกำเนิดแสงก็คือเขาจุดเทียนอยู่นะครับตรงนี้ เสร็จแล้วเขามีฉากมากั้นครับก็ประมาณ3ฉากตามภาพตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อฉากกั้นเสร็จแล้วเขาเจาะรูตรงกลางครับ เจาะรูนี้เพื่ออะไรเอ่ย เพื่อให้เรามองผ่านรูนั่นเอง นะครับ เมื่อนักเรียนมองผ่านรูตรงนี้ฉากนี้วางตรงกันนะครับนักเรียนเสร็จแล้วรูนี้ก็ตรงกันเหมือนกันทั้ง3รูนี้ตรงกันหมดเลย ดังนั้นเนี่ยเมื่อนักเรียนเอาดวงตาของนักเรียนเนี่ยไปทาบให้ตรงกับรูนะครับเราก็จะเห็นเปลวเทียนที่อยู่ตรงนี้ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มองผ่านรูครับเรามองที่มีฉากกั้นตรงอื่นก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นแสงได้ นะครับ เป็นเพราะอะไรเอ่ย เป็นเพราะแสงเดินทางเป็นเส้นตรงครับนักเรียน แสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อนะครับมีฉากมากั้นนะครับที่มี ผนังที่หนาๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ นะครับ ส่วนภาพที่2ด้านล่างนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือนะครับแสงกระจายออกทุกทิศทุกทางนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อมีหลอดไฟแล้วก็มีนะครับวัตถุมาครอบอยู่นะครับแล้วก็เจาะรูวัตถุตรงนี้นะครับสีทึบๆตรงนี้ให้เป็นรูแล้วก็เปิดไฟ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแสงกระจายออกทุกทิศทุกทางนั่นเอง นะครับ ซึ่งแสงที่เราเห็นก็นะครับมีการกระจายออกมาตามช่องต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนต้องจำให้ดีว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับ แสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับส่วนที่เราเห็นตรงนี้ก็คือลำแสงเล็กๆนะครับซึ่งเรียกว่ารังสีของลำแสงนั่นเองหรือว่ารังสีของแสงนั่นเองครับนักเรียน เมื่อกี้แสงเดินทางนะครับมายังโลกใช้เวลาเท่าไหร่เอ่ย8 นาทีนะครับ ดวงอาทิตย์ห่างจากโลกประมาณกี่กิโลเมตรนะ150 ล้านกิโลเมตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ระยะเวลาที่แสงเดินทางมายังโลกก็ใช้เวลาเท่าไหร่เอ่ยใช้ความเร็วเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีนั่นเอง นะครับเดินทางเร็วมากๆแล้วก็เรามาเห็นหน้านี้ครับก็คือแสงนะครับเดินทางเป็นเส้นตรงเมื่อมีฉากมากั้นก็ไม่สามารถจะมองเห็นแสงได้ นะครับ อันต่อมาคือตัวกลางครับนักเรียน ตัวกลางนักเรียนนึกถึงอะไรได้บ้าง ตัวกลางของแสง นะครับนั่นหมายความว่านะครับสิ่งที่มากั้นแสงนั่นเองนะครับเราสามารถจำแนกตัวกลางนะครับที่มากั้นแสงเนี่ยตามการมองเห็นที่แสงทะลุผ่านได้นั้นจำแนกได้3ประเภทนะครับ ก็คืออย่างที่1ก็คือตัวกลางโปร่งใสนะครับอย่างที่2ก็คือตัวกลางโปร่งแสงนะครับอย่างที่3ก็คือตัวกลางทึบแสงนั่นเอง นะครับก็คือมี3ตัวนะ โปร่งแสงโปร่งใสนะครับแล้วก็ทึบแสง ซึ่งอันแรกที่เราจะดูก็คือโปร่งใสครับนักเรียน นักเรียนนึกถึง วัตถุอะไรก็แล้วแต่ครับนักเรียนที่มันใสๆที่สามารถมองทะลุผ่านได้นั่นเราเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส นะครับอย่างเช่นครับกระจก นะครับ กระจกนี่เราสามารถมองเห็นทะลุผ่านไปเลย อย่างเช่นกระจกใสเนี่ยนะครับ เราสามารถมองผ่านได้เลยนะครับ แผ่นใสก็ได้ นะครับ อย่างเช่นเพื่อนเราอยู่ อีกห้องนึงเนี่ยเราอยู่อีกห้องนึงเราสามารถมองเห็นเพื่อน นั่นหมายความว่านะครับ กระจกที่กั้นกันเนี่ยเป็นตัวกลางโปร่งใส ดังนั้นเนี่ยเราสามารถมองเห็นเพื่อนๆได้ ประโยชน์ของกระจกใสมีประโยชน์เพื่ออะไรเอ่ย ทำให้เราเห็นว่าอีกห้องหนึ่งนะครับ มีการเรียนอะไรอยู่นะครับ หรือว่าเห็นว่ามีใครอยู่ในห้องนั่นเอง นะครับ อันที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สองก็คือน้ำครับ น้ำก็ถือว่าเป็นตัวกลางโปร่งใสเหมือนกัน ต้องเป็นน้ำที่ใสนะครับ ถือว่าเป็นตัวกลางโปร่งใส นะครับ อย่างเช่นน้ำดื่ม นะครับ น้ำดื่มที่นักเรียนดื่มกันทุกวันนี่ครับเขาเรียกตัวกลางโปร่งใส นะครับ เพราะว่าเมื่อเราเอามาดูแล้วนะครับ เราสามารถจะเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่อีกด้านหนึ่งได้ นั่นเขาเรียกว่าตัวกลางโปร่งใสนั่นเอง อากาศ ก็เช่นเดียวกันครับ ถือว่าเป็นตัวกลางโปร่งใสนะครับ ก็คือนะครับด้วยความหมายก็คือวัตถุนะครับ บางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้ว จะมองเห็นแสงหรือว่านะครับ มองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ชัดเจนนั่นเองได้ 100% นั่นเองครับนักเรียน นี่คือตัวกลางโปร่งใส อันที่สองเมื่อกี้ครูพูดไปครับ ตัวกลางอะไรเอ่ย นั่นก็คือ ตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองครับนักเรียน ตัวกลางโปร่งแสงตรงนี้นะครับ อย่างเช่นอะไรนะครับ อย่างเช่นถุงพลาสติกที่เป็นสีครับ สีต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวกลางโปร่งแสงนะครับ ก็คือแสงผ่านได้แค่บางส่วนครับ แสงผ่านได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ จะมองเห็นแสงหรือว่ามองเห็นสิ่งที่อยู่อีกด้านหนึ่งนั้นไม่ค่อยชัดเจน นะครับ อย่างที่สองก็คือหมอกนะครับ ในวันที่มีหมอกลงมากๆ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยจะขับรถก็คือต้องเปิดไฟด้วย เพื่อจะให้มองเห็นสิ่งนะครับ ที่อยู่ข้างหลังหมอกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถามว่าหมอกนี้มีแสงก็ผ่านได้เหมือนกัน แต่ว่าด้วยทัศนวิสัยแล้วเมื่อมันไกลมากๆ เราก็ไม่สามารถจะมองเห็นได้นั่นเอง นะครับ อย่างที่3อันนี้สำคัญเหมือนกันครับ กระจกฝ้า ถามว่ากระจกฝ้าเราเจอที่ไหนได้บ้าง ก็คือในห้องน้ำนั่นเองครับนักเรียน ถามว่าในห้องน้ำทำไมถึงมีกระจกฝ้านะครับ อย่างเช่นกระจกฝ้าที่กั้นจากผนังด้านนอกเข้ากับห้องน้ำตรงนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะให้แสงเข้ามาบ้างนะครับ แต่ว่าให้แสงเข้ามาเยอะไหม ก็ไม่เยอะครับ เพราะถ้าเกิดแสงเข้ามาเยอะเกิดอะไรขึ้น อันที่หนึ่งร้อน อันที่สองครับ ถ้าเกิดแสงเข้ามาเยอะนั่นหมายความว่าตัวกลางโปร่งใสนั่นเองนะครับ เมื่อตัวกลางโปร่งใสเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้คนที่อยู่อีกด้านหนึ่งมองเราเห็นนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย การที่จะใช้กระจกที่จะกั้นห้องน้ำต้องใช้กระจกฝ้านั่นเองครับนักเรียน มองภาพออกนะ อันนี้คือตัววัตถุโปร่งแสงนั่นเองนะครับ ต่อไปอย่างที่3คือวัตถุทึบแสง คำว่าวัตถุทึบแสงนั่นหมายความว่านะครับ มันทึบมากๆก็คือแสงไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เลย นะครับทำให้มองไม่เห็นแสงหรือว่าไม่สามารถมองเห็นที่อยู่ ไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังของวัตถุนั้นได้ อย่างเช่นอะไรเอ่ย อย่างเช่นผนังบ้านที่เป็นผนังปูนเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งทำอะไรอยู่นะครับ สัตว์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งคนถ้าเกิดยืนบังอยู่มากๆ ตรงนี้แสงก็ไม่สามารถที่ผ่านได้ นะครับ หนังสือก็เหมือนกันนะครับ ก็คือด้วยความหนาของหนังสือแล้วนะครับ จัดว่าเป็นวัตถุที่ทึบแสงนั่นเอง นะครับ ในที่นี้ก็เอาผลไม้มาให้นักเรียนดูด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือผลไม้เมื่อเรายิง เลเซอร์หรือว่าเปิดไฟฉายใส่แสงก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้ เราเรียกว่าตัวกลางแบบทึบแสงนั่นเอง นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนว่าตัวกลางมีกี่แบบเอ่ย คำตอบคือ 3 แบบนะครับ ก็คืออันที่ 1 ก็คือวัตถุแบบโปร่งใสแสงผ่านได้มากหรือน้อย มากที่สุดเลยนะครับ อันที่ 2 ก็คือวัตถุแบบโปร่งแสงนะครับ แสงผ่านได้เพียงแค่บางส่วนนะครับ มองเห็นชัดเจนไหม ก็คือมองเห็นไม่ชัดเจน ส่วนอย่างที่ 3 ก็คือวัตถุแบบทึบแสง แสงผ่านได้ไหม แสงผ่านไม่ได้เลยนะครับ มองเห็นหรือยัง จะมองเห็นภาพนะครับนักเรียน นะครับ ขอถามนิดนึงว่านะครับ เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างไรนักเรียนจำได้ไหม แสงนะครับ ไปกระทบกับวัตถุแล้วสะท้อนเข้าสู่ตาของเราทำให้เรามองเห็น วัตถุต่างๆถูกต้องนะครับ นั่นคือความหมายของแสงนั่นเอง นะครับ ต่อไป นี่ครับในภาพ นะครับ ภาพที่1นะครับ การมองเห็นผ่านตัวกลางโปร่งใสเห็นไหม นี่คือกระจกใสที่มากั้น แสงผ่านได้ 100% นะครับทำให้เราเห็นนี่ครับ เป็นดอกสีเหลืองนะครับ เป็นต้นไม้อยู่ในแก้วนะครับ เป็นแก้วเซรามิกสักอย่างหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ ส่วนตัวกลางที่2ก็คือนะครับ การมองตรงนี้เป็นตัวกลางแบบไหนเอ่ย โปร่งอะไร อันนี้โปร่งใส อันนี้โปร่งแสงนั่นเองครับนักเรียนนะครับ ก็คือเราสามารถมองเห็นเหมือนกัน แต่ว่ามองเห็นชัดไม่ชัด ก็คือมองเห็นไม่ชัดนั่นเองนะครับ ส่วนอันที่3ครับ เรามองเห็น ต้นไม้ไหมเนี่ยนะครับ มองไม่เห็นเลย เพราะว่าตรงนี้เป็นวัตถุทึบแสงก็คือมากั้นนะครับ แสงไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ นั่นเอง นะครับ เห็นไหมภาพแรกโปร่งใสมองเห็นวัตถุอย่างชัดเจนนะครับ ภาพที่2นะครับ โปร่งแสงมองไม่เห็นวัตถุนะครับ แล้วก็ภาพที่3ก็คือมองไม่เห็นเลยนั่นเอง ต่อไปนะครับ เป็นการสะท้อนของแสงครับนักเรียน เรามองเห็นการสะท้อนของแสงตามภาพนะครับ ภาพตรงนี้ที่เราเห็นเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเลเซอร์ครับนักเรียน และตรงนี้เป็นกระจกครับ กระจกตรงนี้นะครับก็คือกระจกที่เรามองนะครับเวลาเรามองแต่งตัวหน้าห้องแต่งตัวที่อยู่ที่บ้านที่อยู่ในห้องนั่นเองนะครับ ก็คือเวลาเราไปยืนเนี่ยนะครับมันก็สะท้อนตัวของเราออกมาดังนั้นเนี่ยกระจกนี้ถือว่าเป็นตัวกลางแบบไหนเอ่ย ก็คือตัวกลางแบบ โปร่งใส โปร่งแสงหรือทึบแสงเอ่ยแสงผ่านได้ไหมทะลุไปอีกด้านหนึ่งไหมไม่ถ้าไม่ทะลุนะครับเราเรียกว่าตัวกลางแบบทึบแสงนั่นเอง นะครับแต่ว่าอันนี้ครูจะมาให้นักเรียนดูก็คือในเรื่องของการสะท้อนของแสงนั่นเองนะครับก็คือแสงตรงนี้เนี่ยนะครับเรายิงเลเซอร์มานะครับ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมกระจกก่อนนะ แล้วก็มีเส้นตรงนี้นะครับตรงนี้คือเขาเรียกว่าเส้นแนวฉากนะครับเส้นแนวฉากก็คือหันหน้าตรงๆเข้ากับกระจกนั่นเอง นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นลำแสงเลเซอร์นะครับที่ส่องมายังที่กระจกตรงนี้ครับในแนวของเส้นฉากตรงนี้เห็นไหมนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้เขาเรียกว่ารังสีตกกระทบก็คือยิงไปตกกระทบปั้งตรงนี้ครับ ทำให้เกิดมุมตรงนี้เราเรียกว่ามุมนะครับหมายเลข1ครับ มุมตกกระทบนั่นเอง เมื่อไปเจอกับนะครับวัตถุตรงนี้ก็คือเป็นกระจกมันสามารถสะท้อนได้ครับเพราะมันเป็นกระจกเงา มันจะสะท้อนออกมาครับ อีกด้านหนึ่งเราเรียกว่ารังสีสะท้อนนั่นเองนะครับซึ่งหมายเลข2เราเรียกว่ามุมสะท้อนนั่นเองครับนักเรียน แต่ว่ามุมเบอร์1กับเบอร์2ตรงนี้ต้องมีขนาดเป็นไงเอ่ยเท่ากันนั่นเองนะครับสมมติว่ามุมตรงนี้นะครับมุมมีหน่วยเป็นองศานะครับนักเรียน สมมติว่าเบอร์1นี้ นะครับ ทำมุมนะครับ30องศานะครับมุมเบอร์2ต้องเท่ากันครับต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย30องศานั่นเองนะครับนั้นเนี่ยเราเรียกมันว่าการสะท้อนของแสงนั่นเองครับ มองเห็นไหม มองเห็นภาพไหมครับ อีกรอบหนึ่งนะครับเลเซอร์นะครับยิงมานี้เราเรียกว่ารังสีตกกระทบทำให้เกิดมุมอันที่หนึ่งเลยมุมตกกระทบนะครับ ยิงตรงเส้นแนวฉากทั้งปั้งเสร็จแล้วนะครับก็จะสะท้อนออกมาเราเรียกว่ารังสีสะท้อนซึ่งมุมหมายเลข2เราเรียกว่ามุมสะท้อนนั่นเอง นะครับ มองเห็นเป็นภาพนะ ต่อไปนะครับ การสะท้อนของแสงอีกนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราจะแบ่งพื้นผิวครับนักเรียน พื้นผิวเรียบกับพื้นผิวแบบขรุขระครับ พื้นผิวเรียบเป็นแบบไหนนะครับเมื่อเรายิงมาเมื่อกี้เหมือนที่เป็นกระจกเงานะครับแสงก็จะสะท้อนไปนะครับอย่างมีระเบียบนั่นเองนะครับเป็นเส้นตรงอย่างมีระเบียบเลย ถ้าเกิดว่าผิวที่ไปตกกระทบนั้นต้องเป็นผิวแบบไหนผิวเรียบจึงเป็นระเบียบนั่นเอง และอีกพื้นผิวหนึ่งครับนั่นคือพื้นผิวแบบขรุขระครับนักเรียน ถ้าเป็นขรุขระเป็นแบบไหนนะครับเมื่อนะครับมีลำแสงมาตกกระทบนะครับมันก็จะสะท้อนออกไปนะครับแต่ว่าทิศทางการสะท้อนเป็นไงเอ่ยเมื่อขรุขระนะครับเป็นระเบียบไหมก็คือไม่เป็นระเบียบนั่นเอง นี่คือการสะท้อนของแสงนะครับ อันนี้ต่อไปครับอย่างที่สองก็คือเป็นการหักเหของแสงครับ การหักเหคืออะไรเอ่ย การที่เหมือนนักเรียนเคยเห็นเวลาเราดื่มน้ำแล้วเราใส่หลอดเข้าไปในแก้วใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าหลอดตรงนั้นเนี่ยมันเอียงนั่นแหละเขาเรียกว่าการหักเห หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเล่นน้ำในสระว่ายน้ำเนี่ยครับนักเรียน เราลงไปเนี่ยนะครับ เรามองเหมือนกับว่าขาเราเอียงๆหรือว่าตัวเราสั้นลงเมื่อเราอยู่ในน้ำใช่ไหมนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นการหักเหของแสงแต่ความจริงตัวเราก็ไม่ได้สั้นหรือว่าตัวไม่ได้เล็กนะครับ นะครับดังนั้นครูกำลังจะบอกว่าการหักเหของแสงก็จะเกิดขึ้นเมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางนะครับที่มีความหนาแน่นต่างกันครับ เป็นผลทำให้ทิศทางของแสงเปลี่ยนแปลงไปด้วย นะครับ อย่างเช่นครับในภาพ ตรงนี้ครับแสงจากเลเซอร์นี้ผ่าน วัตถุอันหนึ่งครับ เราเรียกอันนี้ว่าเป็นแท่งปริซึมนะครับเมื่อผ่านตัวกลางตัวนี้แล้วนะครับที่มีความหนาแน่นต่างกันเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดการหักเหของแสงเห็นไหมว่าแสงมีการหักเหไปนะครับนี่ยิงมาตรงๆเดี๋ยวหักเหไปอื่นเลยนะครับไม่ได้ผ่านแบบตรงๆไป นะครับ ดังนั้นเมื่อแสงนะครับ จากอากาศกระทบกับแท่งพลาสติกนะครับที่ผ่านเข้าไปในแท่งพลาสติกโดยเป็นแนวนะครับการเคลื่อนที่นี้เราเรียกว่าการหักเหของแสงซึ่งตรงกับรอยต่อนะครับของตัวกลางก็คือพื้นผิวของแท่งพลาสติกนั่นเอง นะครับ เห็นตัวอย่างกันดีกว่านะครับจะได้มองภาพออกง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมนะครับก็คือเอาดินสอใส่ลงไปในนะครับ ถ้วยนะครับที่มีน้ำอยู่นะครับเราจะเห็นเหมือนว่า ดินสอของเราเนี่ยวางเอียงอยู่แต่ความจริงแล้วเอียงไหมก็คือไม่ได้เอียงนะครับนักเรียน ความจริงแล้วก็คือแท่งดินสอก็คือตรงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเมื่อผ่านนะครับตัวกลางที่แตกต่างกันนะครับก็คือจะทำให้นะครับมีการหักเหของแสงนั่นเอง ภาพนี้ครับ เป็นภาพของ ไม้บรรทัดใส่ลงไปในแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ครับ เห็นไหมว่ามันจะใหญ่ขึ้น ถามว่าที่ใหญ่ขึ้นมันใหญ่จริงขึ้นจริงไหมก็คือไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะแต่ว่าเป็นเพราะการหักเหของแสงนั่นเองทำให้เรามองเห็นวัตถุเป็นไงใหญ่ไปจากเดิมนะครับภาพนี้ก็เหมือนกันนะครับจริงคนนี้เขาเป็นคนปกตินะครับแต่ว่าเมื่อเขาไปอยู่ในน้ำครับเกิดอะไรขึ้น นะครับคนที่มองจากด้านบนลงไปเนี่ยจะเห็นว่าเขาเนี่ยนะครับเหมือนว่านะครับตัวเขาสั้นลงนะครับแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เป็นเพราะการหักเหของ แสงนั่นเองนะครับ พอจะมองออกนะครับ สรุปนิดนึงนะครับการสะท้อนของแสงเป็นไงนะครับมีผิว2แบบก็คือผิวเรียบกับแบบผิวขรุขระนั่นเองนะครับผิวเรียบนะครับการสะท้อนของแสงเป็นระเบียบนะครับผิวขรุขระการสะท้อนของแสงคือนะครับไม่เป็นระเบียบ การหักเหของแสงนะครับผ่านตัวกลางที่แตกต่างกันนะครับมีความหนาแน่นแตกต่างกันนะครับทำให้เรามองเห็นวัตถุเพี้ยนไปจากเดิมนะครับอย่างเช่นเราเห็นปลาที่อยู่ ในน้ำอย่างนี้นะครับเราอาจจะมองว่าเหมือนจะอยู่ผิวน้ำแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับเป็นเพราะการหักเหของแสงทำให้เรามองเห็นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง นะครับ อันนี้ภาพนี้ครับ ก็ในเรื่องของการหักเหแสงเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือปริซึมครับนักเรียนที่เราเห็นตรงนี้เป็นแท่งสามเหลี่ยมครับเราเรียกปริซึมนะครับก็คือจะกระจายแสงขาวออกมาเป็นแสงสีต่างๆเราเรียกว่าสเปกตรัมนะครับแต่ว่าสเปกตรัมนี่เราเคยเจอที่ไหนบ้าง นักเรียนเคยเห็นรุ้งกินน้ำไหม นั่นแหละครับมันคือสเปกตรัมของแสงครับนักเรียน ซึ่งสเปกตรัมของแสงนะครับจะประกอบไปด้วยแสงสีอะไรเอ่ย มีทั้งหมดกี่สีเอ่ย7สีถูกต้องครับนั่นคือม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลืองแสดแล้วก็แดงนั่นเองครับทั้งหมดมีกี่สีเอ่ย7สีเราเรียกมันว่าสเปกตรัมถูกต้องนะครับซึ่งเดิมๆแล้วมันคือแสงขาวนั่นเองโอเค อีกรอบหนึ่งนะครับสเปกตรัมมีทั้งหมดกี่สีเอ่ยนั่นก็คือมี7สีม่วง ครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดและก็แดงถูกต้องนะครับเดิมๆแล้วคือเป็นแสงขาวนั่นเองโอเค นะครับ อันนี้ครูเฉลยไว้ให้แล้วนะครับครูถามว่านะครับแสงขาวจากดวงอาทิตย์ประกอบด้วยแสงสีใดบ้างนะครับคำตอบก็คือนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับม่วง ครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแล้วก็แดงก็คือนะครับประกอบไปด้วย7สีนั่นเองนะครับ ถ้าข้อที่2นะครับถ้าใช้แสงจากไฟฉายแทนแสงจากดวงอาทิตย์ ผลจะให้ผลแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าใช้แสงจากไฟฉายแทนนะครับแสงจากดวงอาทิตย์จะให้ผลแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร พูดถึงแสงอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยแสงจากไฟฉายจะแยกออกเป็นสีต่างๆได้เช่นเดียวกับแสงนั่นเองนะครับเช่นเดียวกับแสงของดวงอาทิตย์นะครับแต่นะครับแสงสีที่แยกออกจากแสงไฟฉายสว่างน้อยกว่านั่นเองนะครับ นะครับดังนั้นเนี่ยทั้งไฟฉายและก็แสงอาทิตย์นะครับล้วนแต่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองนะครับ อันต่อมาถ้าเกิดว่าใครอยากจะเห็นสเปกตรัมนะครับอย่างเช่นการทำรุ้งเนี่ยนักเรียนนำฟอกกี้ครับที่อยู่ที่บ้านใส่น้ำสะอาดทั่วๆไปนะครับนักเรียนฉีดน้ำนะครับแล้วเรายืนมองเนี่ยนะครับเราจะเห็นนะครับ เมื่อแสงผ่านนะครับละอองฝอยน้ำนี้ก็จะทำให้เกิดเป็นแสงสีต่างๆนะครับก็คือเป็นสเปกตรัมซึ่งมีกี่สีนะ7สีนั่นเองนะครับเราจะเห็นตามภาพอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะครับฟอกกี้อย่างนี้นะครับที่บ้านก็ลองไปฉีดแล้วก็จะเห็นนะครับละอองน้ำออกมาแล้วก็จะเห็นสเปกตรัมของ สีต่างๆนั่นเอง นะครับ ต่อไปนี่คือเป็นการบ้านให้พวกเราได้ลองทำนะครับนั่นคือข้อที่1เมื่อมองเห็นแสงจากแหล่งกำเนิดแสงผ่านกระจกใสครับนักเรียนนะครับกับกระจกที่มีน้ำมาเกาะ จะมองเห็นแสงได้แตกต่างกันหรือไม่นะครับอย่างไร อันที่1นะครับแหล่งกำเนิดแสงผ่านกระจกใส อันที่2กระจกที่มีน้ำมาเกาะ นักเรียนจะมองเห็นต่างกันหรือไม่ครับใครที่บอกว่าต่างกันเพราะอะไรนะครับลองบอกเลยนะเพราะอะไร หรือว่าไม่แตกต่างเพราะอะไรเอ่ย ดังนั้นต้องให้เหตุผลด้วยนะครับข้อที่2กระจกใสเป็นตัวกลางชนิดใดนึกถึงกระจกใสครับครูเพิ่งอธิบายไปว่าอย่างเช่นเราอยู่ห้องนึงเราสามารถมองเห็นเพื่อนอีกห้องหนึ่งนั่นเป็นเพราะว่าเป็นกระจกแบบไหนเอ่ย กระจกใสแสดงว่าเป็นตัวกลางชนิดใดดังนั้นตอบให้ได้นะครับ อันข้อที่3กระจกที่มีน้ำมาเกาะนะครับ เป็นตัวกลางชนิดใดเมื่อมีน้ำมาเกาะมองเห็นชัดไหมนะครับถ้ามองเห็นแต่ไม่ชัดเราจัดว่าเป็นตัวกลางแบบไหนดังนั้นตอบมานะครับ ข้อที่4ครับทำไมกระจกที่กั้นห้องอาบน้ำนะครับจึงมีลักษณะเป็นฝ้าและไม่ใสก็คือมองเห็นว่ามีคนอยู่แต่ว่านะครับเราไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรที่ชัดไปกว่านั้นนะครับเป็นเพราะอะไรเอ่ย ทำไมเอ่ยนะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับ ในวันนะครับ ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส นะครับอากาศเป็นตัวกลางชนิดใดท้องฟ้าแจ่มใสครับนั่นหมายความว่ามีหมอกไหมไม่มีหมอก การที่ไม่มีหมอกครับเราจัดว่าเป็นอากาศที่มีตัวกลางชนิดใดเอ่ย นะครับ ตัวกลางมี3ชนิดท้องฟ้าแจ่มใส อากาศชนิดใดเพราะเหตุใด ดังนั้นต้องบอกเหตุผลมาด้วย นี่เป็นนะครับให้เราได้เติมนะครับเขียนตอบ เข้ามานะครับ นี่คือ5ข้อส่วนข้อที่6นะครับในวันที่มีหมอกควันนะครับหมอกควันเริ่มมีหมอกแล้วแล้วก็อาจจะมีควันด้วยเดี๋ยวนี้นะครับ PM นะครับ 2.5 นะครับอากาศจะเป็นตัวกลางชนิดใดครับมีหมอกควันนะครับตัวกลางชนิดไหนเอ่ย เราต้องเปิดไฟและเวลาขับรถนั่นหมายความว่าตัวกลางชนิดใดนะครับ ต่อไป6ข้อที่เป็นเขียนเติม ต่อมาครับที่เป็นข้อสอบให้นักเรียนได้ลองดูก็คือข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดแสง อันไหนกำเนิดแสงได้ ดวงจันทร์กำเนิดแสงได้ไหม หลอดไฟฟ้ากำเนิดแสงได้ไหมนะครับหรือว่ากระจกเงานะครับ แหล่งกำเนิดแสงไหมหรือว่าแมลงทับอันไหนครับที่เป็นแหล่งกำเนิดของแสง ไม่ยากมากครับนักเรียนสามารถจะรู้แหละอันไหนเป็นแหล่งกำเนิดแสง ซึ่งครูได้บอกไปแล้วว่าแหล่งกำเนิดแสงมี2นะครับก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง นี่ครูจะรีวิวให้ดูก่อนนักเรียนกลับไปทำนะครับแล้วก็ครูจะเฉลยในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนข้อที่2ข้อใดไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงอันไหนไม่ใช่เอ่ยไฟฉายดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือว่าหิ่งห้อยครับอันไหนไม่ใช่ ผ่านนะนักเรียนไปทำเองนะครับซึ่งมีทั้งหมดนะครับ10กว่าข้อนะครับนั่นคือมี10ข้อนั่นเองนะครับมีทั้งหมด10ข้อที่เป็นนะครับให้นักเรียนเป็นข้อตัวเลือกแล้วก็ข้อเขียนอีก6ข้อนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูอดุลก็ขอ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ